เฮ้ยน่ารักกระดอพ่อ ช่างกันจังไหนเนาะ ช่างมันน่ารักนะ ตุ้ม <laughs> ดูครับดู เป็นยังลูก เป็นไรครับเอา เอา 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 เอ้ย สวัสดีครับ พลายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับโอ้ได้ลูกบอลใหม่สีฟ้าจาก FC ครับ ขอบพระคุณครับผม ลูกบอลนี้ได้นานแล้วครับ แต่ยังไม่สูบลมให้มิ่งใช้ เพิ่งมาหาเจอครับเพิ่งมาหาเจอ โอ้ลืมครับ
นึกว่า
ได้มาตั้งนานแล้วนะ
นึกว่าจะลูกเล็กเลย ไปเล่นข้างนอก
ได้มานานแล้วนะเนี่ยคิดว่าตั้งแต่นู้นพร้อมลูกบอลน่ะนะ ลืมเลยว่าไปค้นเจอครับผม แล้วพ่อปอจะเล่นเขา เฮ้ยเฮ้ยพ่อครับอะไรแล้วนะพ่อ พ่อครับ เฮ้ย เฮ้ยเรามาเฝ้า เฮ้ย เวลา ออกมาพี่ออกมาพี่ ออกมาพี่ สูบ ถ้าจะสูบแข็งกว่านี้ไม่ได้ครับก็ประมาณนี้แหละครับมันจะวิ่งเร็ว ดู
เดี๋ยวโยกเยวโยกเยว
ดูครับดูโอ้เอว หำออกเลยป่ะอุ้ยหำออกครับอันนี้เซ็นเซอร์นะ
เมน
เฮ้ย
ปิกาจูออกพอพัน
เฮ้ย เฮ้ยเขาชอบอาลาด้วยนี่
ครับครับก่อน
พ่อ ก็หัวใจอาลาแต่ครับ
ครับ ครับครับ
ไอ้ยะ
มินิโกบอลยักษ์ครับ ใหญ่กว่าหน้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตึ๊ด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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปหาแม่แล้วครับ แม่ครับเล่นไม่มูหลานนะครับแม่ แม่ครับเอ้ย เฮ้ยบอกว่าเก็บไปเมื่อกี้ขี้แล้วเหรอครั้งดี
ว้าเมื่อกี้ที่ใหม่เมื่อกี้ก่อน
โอ้ โยนย่ายครั้งหนึ่งก็ขี้ครั้งหนึ่งเนาะ เจ๊นี่
เจ๊
คนกินเนาะอิ่มกับขี่ตัวอ้วนจะไปให้ไหนเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นฤทธิ์สีดวงอ่ะบ่ขี่นะหัวใจแน่เจ้านะ
คุณ
ดูดูครับดู ดูเฮ้ยดูดูดูเฮ้ยฮึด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 ดู ฮึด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 
เอ๊ะ
ฮึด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 อุ้ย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 โอ้โห สุดยอดเลยอันนี้ผู้ชายพ่ออันนี้ของแท้เด้อพ่อ
สองเดียว
จะบอกพี่ดาวนะของแท้พ่อ ของแท้ของแท้ครับพ่อ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สวัสดีครับพ่อพันธุ์ครับผม
ง่ายคืออะไรอะไรที่เฮ็ดยังเกาะสิเป็นยังเกาะ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
พอพันอย่างเดียว โอ้ ไปแล้วไปแล้ว นี่มาแกล้งอะไรแต่เป๋านี่ตักบาททั้งหมด <laughs> ลาเลยน้ำเน่ พ่อ
เฮ้ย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  เบาเบาเบา
โอ้ล้มลูกล้ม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 
ไปตาม
ลูกบอลนี่เพิ่งเจอครับลูกบอล <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเล่น ตอนนี้เอาไปเล่นในคอกเพราะว่า
อุ้ยอุ้ยลุกโอ้ยลุกลุกโอ้โอ้
นอกคอกไม่ได้ ดู ยังเปลวบอลโอ้มา
อี โอ้ถ่ายมูนเนาะเป่าเก็บเมื่อกี้นี่เดี๋ยวนี้ ครับกินทุกครั้งครับ ต้องเอาอาหารล่อซะหน่อยไม่งั้น นางจะ อารมณ์ไม่ดี
เดี๋ยวเราต้องได้กิน
<laughs> แม่ครับ เอามาครับแม่ <laughs> รอท้องแม่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย อึดโอ้ยพังลูกบอลคอยพังแท้ๆ พ่อ
แม่นหยัง
พ่อเปา พ่อเปาเหรียญนั่นวะครับ
เปลวบอล
พ่อเปาครับป้าพ่อเปา มาเลยครับผมนะครับพ่อ
นะพี่เลยนะพี่
ไปแล้วไปแล้ว พ่อ
เย่เดี๋ยวนะ เย่
เจ้าก็เฮ็ดสังเฮ็ดลูกข่อยนะเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ ขนาดน้อยพวกนี้ยังสิบกใครเนาะ บอลใหญ่บอลยักษ์
เบิ่งว่ะ เบิ่งว่ะเฮ็ดหยังอ่ะ
บอลยักษ์
กกอย่างเดียวบ่
โกไข่โกไข่
โอ
โก้บิดมันใหญ่เกิน ใหญ่เกิน
<laughs> ดูดูครับดู
บอลใหญ่ก็น่าเขาท่วงบ่หลุม
ขอบพระคุณ FC นะครับ
เอา เป็นนี่กันเอา
คุณยายแกจำชื่อได้ดีแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าคุณยายเป็นคนรับผมก็ไม่รู้นะครับขอประทานอภัยนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่ส่งมาให้เป็นของเล่นกับเสียนะครับ
โอ้ เหลือคนเดียวได้เดี๋ยว
สนุกมากครับดูเสียครับ
เดี๋ยวอะไรคนเดียว
พ่อครับ ไปใช้ครับพ่อ ไปใช้ครับ อุ้ยเราไม่มูลเลยเนี่ยนี่ โอ้ ไอ้ยะ พ่อเอาน้ำผมมา พ่ออ้วนครับ เอาครับลามาครับ เฮ้ยดูดู โอ้ยเนาะสั่งเด้ พ่ออ้วนสั่งหน่อยเลยวะ เฮ้ยน่ารักกระดอพ่อ สั่งกันจังไหนเนาะ สั่งมันน่ารักเนาะ ตุ้ม <laughs> ดูครับดู เป็นยังลูก เป็นไรครับเอา ดูเอาเอ้ย โอ้สนุกสนานครับ อาล่ะจะนอนกับบ่ได้นอนพอเป๋ากับมากวนแต่ละ ลาก็เล่นเล่นตัว ดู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  เอาลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา ไปครับไปไปพ่อไป ไปพ่อไป ไปเล่นบอลครับผมพ่อไป ดูเอาลุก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  อย่าฟ้าว อึด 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 นกกระโดดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อึดพ่อ พ่อครับมาคืนครับพ่อมาคืนพ่อมาคืนแล้ว โอ้ยเอาคำเหมือนพี่ดาวสิ คำเหมือนพี่ดาวสิ เอาคานลูกคานเอ้ยยืดยืด คานมาแล้วเอา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไป ชวนพ่อเปาเล่นไป ไปพ่อเปาเล่นไป นู่นนู่นนู่น ให้แต่แม่เล่นเนาะนี่ครับ ไปละ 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 เขาจะไปใส่ยังวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  เอา โอ้ยโอ้ยล้ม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  ล้มล้ม
เบาเบาเบา
ไปแล้ว
เบาเบา
ต้นไม้ตัวนี้เสร็จเลย นี่เลยพ่อเปา เฮ้ยอะไรกันบ้างมวนเลยครับ
เสียง มาอักเหรียญยังในป่านี้ อักเหรียญในป่าย่านคนเห็นกกไข่ในป่า <laughs> คนเบิ่งหลายพูด
ออกมาลูก ออกมาจากอุ่มไม้อุ้ยอุ่มไม้ว่าสั้น
เอาเสียงยังไง
พุ่มไม้ ไปแล้วไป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  พ่อ นี่อย่าไปทางพ่อนี่กระเป๋า อาจจะบาดจะมองฮะ เจ้าก็มาแกล้งสร้างหน่อยเนาะเจ้าก็ได้เอา อีตึ๊ดตึ๊ดงูบอกต้องแรงมึงอ่ะ
เฮ้ยเบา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 
ตัวเดียวตัวเดียวเลย มาพี่เบามาพี่ <laughs> พ่อ ถามผมเนี่ยพ่อ พ่อครับ เฮ้ย เจ้าก็สั่งมานะมือเจ้าเนาะ
เจ๊อยากเรียนบ่เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
<laughs> ชอบข่อย
โอ้เมื่อย เมื่อยแล้ว ปิ้งเสากัน เจ๊ก็อยากเรียนน้ำ เจ๊ว่าอีหยังขึ้นมาไงเถอะวะ
เอ้ยเนาะคักขนาดเจ้าเอ้า
เจ๊บอกสมัยเจ๊เป็นเด็กๆไอ้
ไม่มีอย่างนี้หรอก
ลูกบอลไม่มีเล่นแบบนี้เด้เจ๊บอก เจ๊เล่น
จริงเหรอ สมัยเจ้าน้อยมันมีจังสี่วะมันมีหรอกค่ะ
เจ๊บอกว่า
เออไม่มี <laughs> ไม่มี FC ส่งให้อย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยเจ้าสมัยได้ละเจ้านะเท่าแล้ว เฮ้ยสิผ่านนั่นดอก เพราะว่าพระท่านเท่าดอกเพราะว่า ดูไอ้เต้าครับ เอาเหนื่อยแล้วเหรอ เอาลูกบอลไม่เล่นเหรอ โอ้ย เสียมาเหรียญคนหมดที่นี่
พอแล้ว
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พัง หางดี Channel และก็พายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ ผู้จุดประกายยูทูบเบอร์ชาวช้างทุกท่านครับพ่อเล่แม่วอนครับให้คำปรึกษา ว่าให้รับมือกับสถานการณ์ยังไงแบบใดครับ เจ้าของสถานที่ครับศูนย์คชอาณาจักรศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับและที่ขาดไม่ได้เลย พ่อแม่ FC ครับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ Thank you very much นะครับผมสวัสดีครับ